สนับสนุนโดย บริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชน Subaru Confidence in Motion
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Business Talk ทางกรุงเทพธุรกิจทีวีนะครับค่ำคืนนี้เราจะพูดคุยกับโหราศาสตร์ชั้นนำของบ้านเราสองท่านนะครับ ท่านแรกนี่อาจารย์ชูศักดิ์จงธนพิพัฒน์นะครับท่านที่สองอาจารย์สัมพันธ์เผือกสกลนะครับ ท่านก็จะมาพูดคุยในเรื่องของอนาคตจริงไม่ใช่อนาคตละเศรษฐกิจของบ้านเราในปีนี้เนี่ยปีมะเสงเรื่องของการเมืองก็ดีเรื่องของตลาดหุ้นจะมีแนวโน้มอย่างไรแล้วในช่วงที่สองนี่จะมีการต่อสายโทรศัพท์ไปพูดคุยกับคุณมาร์คฟาเบอร์นะครับคุณมาร์คฟาเบอร์นี่เป็นกูรูนักลงทุนระดับโลกแต่ตอนนี้ใช้ชีวิตอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็ติดตามการลงทุนไม่ใช่เฉพาะแต่ในบ้านเราแต่ว่าการลงทุนในภูมิภาคอาเซียนการลงทุนระดับโลกนะครับ โดยสรุปเราก็จะมีโหราจารย์สองท่านปะทะกับคุณมาร์คฟีเวอร์ว่าอนาคตของตลาดหุ้นในปีมะเสงนี่จะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ตลาดหุ้นร้อนแรงเหลือเกินจะร้อนแรงไปอย่างนี้อีกนานแค่ไหนเราต้องระมัดระวังอะไรบ้างนะครับวันนี้ก็ขึ้นถึง หนึ่งพันห้าร้อย กว่าจุดไปแล้วนะครับเป็นระดับที่สูงสุดในรอบ สิบแปด ปีทีเดียวนะครับก่อนอื่นต้องให้อาจารย์ชูศักดิ์
ครับ
วาดภาพนิดหนึ่งว่าเอาเรื่องเศรษฐกิจกับการเมืองเป็นยังไงปีนี้ปีมะเสง
อืมพูดถึงว่าการเมืองปีนี้นะครับ
ครับ
การเมืองค่อนข้างที่จะมีมีภาวะที่ค่อนข้างแกว่งตัวสูง
ครับ
มีความผันผวนเป็นระยะระยะนะครับ
ครับ
ในส่วนช่วงแรกเนี่ยครึ่งปีแรกเนี่ยประมาณ เดือนพฤษภามิถุนากรกฎาการเมืองค่อนข้างยุ่งนิดหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะนิ่ง นะครับพอหลังจากเดือนตุลาประมาณ คิว สี่ นะครับไตรมาสที่สี่ของปีนี้เนี่ยการเมืองก็จะกลับกลับมานิ่งขึ้นแล้วก็เป็นเป็นโอกาสที่ดีในเรื่องของนักลงทุนในแง่ของทางเศรษฐกิจแล้วเนี่ยมันมีอยู่สองประเด็นก็คือเรื่องของเศรษฐกิจระดับที่เป็นนักลงทุนหรือกิจการรายใหญ่เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ก็น่าจะได้จับได้ได้ได้รับอานิสงส์จาก
อืม
ฟันโฟล จากต่างชาติใช่ครับผมใช่คือช่วงนี้ยิ่งพอญี่ปุ่นเนี่ยพอพิมพ์เงินแบงก์ชาติญี่ปุ่นนี่พิมพ์เงินอัดเข้ามาอีกเนี่ยก็ทำให้เงินตอนนี้เงินสภาพคล่องมันท่วมโลก
กระแสเงินทุนต่างชาติไหลเข้า เงินเยน ครับ นอกเหนือจากดอลลาร์ คิวอี
ใช่ครับ
หลายรอบในปีที่ผ่านมาที่เราพูดคุยกัน
ใช่ ใช่ครับผม
ครับและอาจารย์สัมพันธ์มองดวงเมืองปีมะเสงนี่เป็นไงครับ
อืมผมผมว่าคืออาจจะมองคนละด้านกัน
ครับ
นะฮะคือที่บอกเคยบอกไว้ว่าบอกเมื่อเมื่อราหูกับเสามาร่วมกันเนี่ยมันจะเกิดภัยแล้งขึ้นทั่วโลก
ครับอืม
นะฮะผมก็ยังไม่ไม่ทราบว่าเศรษฐกิจจะดีได้ยังไงถ้าถ้าภัยแล้งมากๆนั้นโดยเฉพาะประเทศกสิกรรมแบบประเทศไทยอย่างเงี้ย
ครับ อืมครับ
แล้วแถมกลุ่มกันในในร่วมกันในเรือนเจ็ดของดวงชะตาเมืองเนี่ย
ครับ
โดยไงผมก็ถือว่าประเทศไทยคงแย่
อืม
คงอยู่ในขั้นลำบากทีเดียว
ครับ
เมื่อเมื่อรากหญ้าตายหมดก็คงผมว่าไม่ไม่น่าจะดีได้
ครับแล้วการเมืองถ้าดวงเรื่องภัยแล้งแล้วการเมืองเป็นไงดูแล้ว
การเมืองก็ดูดูเดือดจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ธุรกิจเนี่ย
ครับ
เศรษฐกิจตก
อืม
คือที่อื่นเขาอาจจะดีประเทศอื่นเขาอาจจะดีแต่ประเทศไทยผมว่าแย่
ครับ
เพราะเนื่องจากการเมืองไม่ไม่นิ่งเลย จะจะมีเหตุเหตุรุนแรงได้ทันที
แล้ว ช่วงไหนอ่ะแต่ครึ่งหลายช่วงนี้ก็ยังดูนิ่งๆอยู่
เอ่อตั้งแต่ ห้าใช่แต่ว่าช่วงเดือนเมษา ตอนวันที่ตั้งหลักเมืองพอดีวันที่ยี่สิบหก
ครับ
เมษาเนี่ยนะฮะจะเกิดคลาดพอดีจันทรคราสอันนี้มันโดนอาทิตย์ดวงเมือง
ครับ
อาทิตย์ก็ถึงภาวะอาทิตย์แปลว่าภาวะผู้นำ
ครับ
ผู้นำหรือรัฐบาลอะไรพวกนี้ ก็จะเกิดปัญหาแน่นอนที่จะรุนแรง
ครับ หลังช่วงสงกรานต์เนี่ยนะ
หลังหลังหลังจากเกิดคลาดแล้วเนี่ยหกเดือนไป
ครับ
แล้วเดือนพฤษภาก็มีคลาดอีกครั้งหนึ่งไปโดนลัคนาดวงเมืองอีก
ครับ
โดนสองที่เลยฉะนั้นก็คงหนักหนาเอาการ
ครับแล้วเรื่องภัยธรรมชาตินอกจากภัยแล้งแล้วภัยพิบัติอื่นต้องระมัดระวังไหมปีนี้
ครับ อ๋อก็มีมีอันนั้นเป็นพักๆอยู่แล้วฮะก็มีบางส่วนที่โดนประเทศไทยอยู่เหมือนกัน
ครับ อืม
นะฮะแต่ผมกลับมาเพ่งเล็งให้สองสามจุดนี่แหละฮะที่ว่า
ครับ
น่าน่ากลัวกว่าภัยพิบัติอื่นๆ
แล้วเรื่องการก่อการร้ายวินาศกรรมอย่างภาคใต้บ้านเรานี่น่าเป็นห่วงไหมตอนนี้เริ่ม มี
ผมผมแค่มองแค่มองเอาเอาเอาแค่รัฐบาลตรงกลางนี่ก็แทบไม่รอดเหมือนกัน
ไม่รอดนะครับ
คือคืออาจจะปะทะกันอะไรกันขัดแย้งทางด้านความคิดกันรุนแรง
ครับ
ชนวนอันหนึ่งที่น่าน่าน่าห่วงที่สุดก็คืออาจจะเสียดินแดนและจะเป็นชนวนหนึ่งที่ทำให้รัฐบาลอยู่ไม่ได้
อืม ครับอันนั้นก็เกี่ยวกับทางด้านเพื่อนบ้านทางกัมพูชา
ครับ ใช่
ใช่ไหมศาลโลกที่มีการตัดสินคดีเขาพระวิหารกันในเดือนเมษายน
ผมผม ครับ แล้ว แล้วถ้าทำไม่ดีนี่เสียดินแดนแล้วรับรองรัฐบาล ก็มันที่ไม่ต้องใช้โหราศาสตร์ก็รู้อยู่ใช่ไหมถ้าเกิด
อืม ครับผลกระทบจะเยอะ
แน่นอนรัฐบาลโดนแน่โดนด่าโดนด่าเละแน่ใช่ไหมฮะ
ครับ
ฉะนั้นเราเศรษฐกิจมันก็ต้องเสร็จไปในตัว
ได้รับผลกระทบ
ครับแน่นอน
ครับอาจารย์ชูศักดิ์โหนแถวทางจีนเนี่ยเขาก็ดูบอกว่าปีนี้ต้องงูเล็กต้องระวังมาเสงเนี่ย
ครับผม ครับ ครับ
จีนกับญี่ปุ่นจะทะเลาะเบาะแว้งกันดูเดือดไหมดูแล
เอ่อจริงๆมีโอกาสครับเพราะว่าเอ่อใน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 ทางด้านของเวลาเราดูดวงโลกเนี่ย
ครับ
ราศีตุลเนี่ยที่เสาร์กับราหูเข้าครองเนี่ยมันหมายถึงทิศทิศที่เป็นทิศตะวันตก
ครับ
นะครับแล้วก็มันก็มีโอกาสที่จะเกิด คือเหมือนว่าทางภาคทางประเทศทางด้านมหาอำนาจทางด้านตะวันตกเนี่ยเข้ามาเสี้ยม
ครับ
เข้ามาบงการ
อืม
นะครับอะไรต่างๆลักษณะนี้มันมีโอกาสที่จะเกิดความขัดแย้งขึ้นแล้วโดยแล้วโดยในดวงเมืองของดวง ดวงเมืองจีนเนี่ย
ครับ
รู้สึกว่าเขาจะค่อนข้างมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศอยู่
ครับอืมก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดแต่เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงเรื่องเงินเยนคือตอนนี้รัฐบาลญี่ปุ่นนายกคนใหม่
นะครับมันมีโอกาสสูงสูง ครับผม ครับผม
คุณอาเบะเนี่ยก็ประกาศกระตุ้นเศรษฐกิจญี่ปุ่นแบบ เต็มที่เลยแหละ
ครับผม
แล้วก็จะถึงกับกำหนดอัตราแลกเปลี่ยนให้เงินเยนอ่อนนะครับ
ครับ
ลงมาถึงอาจจะถึงหนึ่งร้อยเยนต่อดอลลาร์ตอนนี้ก็อยู่เก้าสิบสี่เยนละปีที่แล้วนี่อยู่แปดสิบกว่าเยนเอง
ใช่ใช่ ครับผม
ก็ ช่วงก่อนนี้ก็อยู่แปดสิบกว่าเยนอันนี้ก็ต้องการจะ ดำเนินนโยบายการเงินกดให้ค่าเงินเยนอ่อนคล้ายๆกับของสหรัฐอเมริกาดอลลาร์อ่อน
ครับผม ใช่ครับใช่
แล้วจะมีการพิมพ์เงินมาลงทุน
ครับผม ครับผม
นอกประเทศญี่ปุ่นรวมทั้งในบ้านเราด้วยคราวนี้เรื่องแบบนี้จะเป็นผลดีผลเสียต่อ
ใช่ ครับผม ทิศทางของ fund flow เนี่ยจริงๆแล้วทางด้านของที่มาตรการ
เมืองไทย ครับ
คิว อี ของอเมริกาเนี่ยหรือว่าทางทางทางยูโรแบงก์เนี่ยนะครับหรือว่าธนาคารอังกฤษเนี่ยนะครับธนาคารกลางอังกฤษเนี่ยก็ส่วนหนึ่งอยู่แล้วทีนี้พอมีเรื่องของ
ครับ ครับ อืม
ธนาคารกลางญี่ปุ่นเข้ามาอีกก็เงินก็จะไหลเข้ามาในภูมิภาคเอเชีย
ครับ
นะครับโดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับประเทศไทยเนี่ยในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยมีปรากฏการณ์สำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการต่างประเทศเยอะซึ่งเป็นอิทธิพลของดาวเสาร์เหมือนกัน
ครับ
อย่างเช่นเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเนี่ยนะครับโอบามามา
ครับ
ถูกไหมครับหลังจากนั้นเนี่ยเหวินเจียเป่ามา
นายกจีนครับ
ใช่ครับแล้วก็พอมกราเนี่ยก็นายนายกอาเบะมา
ครับญี่ปุ่น
ถูกไหมครับคือทุกคนมองว่า ตอนนี้อาเซียนเนี่ยเหมือนเป็นหัวใจเป็นดินแดนที่น่าจะมี growth ครับผมเพราะฉะนั้น
เนื้อหอม
fund flow ก็เลยไหลเข้ามา
ครับเป็นจุดยุทธศาสตร์ด้วยทั้งการเมืองและเศรษฐกิจ
ครับผม ใช่ ใช่ใช่ครับผม
ระหว่างประเทศ
อันนี้เลยเป็นมันมันเลยเป็นโอกาสสำหรับพวกธุรกิจใหญ่ๆหรือพวกที่อยู่ในตลาดหุ้นซึ่งน่าจะเข้าไป take benefit ในจุดนี้ได้
ครับ
นะครับแต่ว่าในในแง่ของว่า เศรษฐกิจคนชั้นกลางหรือลงล่างเนี่ยผมเห็นด้วยกับท่านอาจารย์สัมพันธ์
ครับ
คือว่าผมเรามองว่าดาวเสาร์เนี่ยค่อนข้างจะกดดันเพราะคนชั้นกลางลงล่างเนี่ยน่าจะน่าจะค่อนข้างลำบากธุรกิจรายย่อยขึ้นค่าแรงค่าก๊าซน้ำมัน
ครับ
ต่างๆนะครับและค่าแรงสามร้อยบาท
ค่าใช้จ่าย จะมากขึ้นแต่รายได้
ครับผม
ยกเว้นคนที่ได้สามร้อยบาทมากกว่าเดิมก็ น่าจะ
<laughs> ครับผม
ได้ประโยชน์แต่ว่าค่าครองชีพก็สูงขึ้นเป็นเงาตามตัว
สูงขึ้นด้วยครับผมใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ข้างบนเนี่ยพวกนักเล่นนักลงทุนนักเล่นหุ้นอาจารย์มองว่า
ครับผม ได้ประโยชน์ผมว่า fund flow เนี่ยน่าจะมาน่าจะไหลเข้าในประเทศไทยเนี่ยนะครับ
ได้ประโยชน์ ครับ
น่าจะยังมีต่อเนื่องถึงอาจจะถึงสิ้นปีผมว่า พอดาวพฤหัสเนี่ยเข้าราศีเมถุนแล้วก็ตรีโกณกับดาวเสาร์แล้วก็เนปจูน
ครับ ครับ
ในราศีธาตุลม
ครับ
นะครับเป็น grand trine ที่ฝรั่งเขาเรียกกันเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมว่า fund flow น่าจะยิ่งเข้าเมืองไทยเยอะยิ่งกว่านี้นะครับเพียงแต่ว่าการเมืองประเทศไทยเนี่ยมันมีบางจุดที่มันจะมันไม่ค่อยนิ่งอย่างที่อาจารย์สัมพันธ์พูด
จะนิ่งไหม อาจารย์บอกเมษาต้องระมัดระวัง
ใช่มันเลยมันมันก่อให้เกิดการสะดุดได้
เมษาพฤษภา
ครับ
ครับผม
แล้วตอนนี้เนี่ยดัชนีตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือ เซ็ต Index หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบหก จุดไปแล้ว
ครับผม
สูงสุดในรอบ สิบแปด ปีกับ สี่ เดือน
ครับผม
อันนี้มีโอกาสจะวิ่งถึง หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถ้าไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าก็จะเป็นสูงสุดตั้งแต่มีการตั้งตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยมา
ครับผม
อาจารย์มองแล้วจะไปถึงได้ไหม
เอ่อผมผมว่าผมว่าด้วยฟันโฟลที่ที่ไหลเข้ามาเนี่ยผมว่ามีโอกาส
หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย
นะครับคือถ้าการเมืองไม่ไม่พลิกล็อกหรือไม่หรือว่าไม่สามารถจะประสานหรือแก้ไขในจุดบางจุดอย่างที่ที่อาจารย์ท่านอาจารย์สัมพันธ์พูดเกี่ยวเรื่องของดินแดนนะครับปัญหากัมพูชาใช่
ครับ อาจารย์บอกเรื่องกัมพูชาต้องระมัดระวังศาลโลกจะตัดสินเดือนเมษา
ครับ
ครับผม
ปีนี้ถ้าเกิดสูญเสียดินแดนนี่เป็นเรื่องใหญ่แน่นอน
ใหญ่แน่นอน
ครับผม
นะครับแล้วก็แต่ถ้าประเด็นอื่นการเมืองภายในประเทศมีอีกไหมที่อาจารย์เป็นห่วง
ก็แต่ไม่ผมผมห่วงเรื่องนี้มากที่สุดนะ
มากที่สุดเรื่องเขาพระวิหารเนี่ยนะคดีที่อยู่ในศาลโลกที่ประเทศ
มากที่สุด ความบริหารเนี่ยมากที่สุด ครับ
ครับผม
เนเธอร์แลนด์เนี่ยนะครับ
ครับ
ครับผม
ที่จะต้องระมัดระวังถ้าตรงนั้นสะดุดปุ๊บก็เศรษฐกิจที่วาดไว้ว่าดีๆเนี่ยก็คงจะลำบากละ
ครับผมใช่ คือจริงๆธรรมชาติของ fund flow เนี่ยมันเข้าเร็วออกเร็วเหมือนตอนวิกฤตเศรษฐกิจปี
ครับ
สี่สิบ ใช่ไหมครับหรือว่าอย่างของกรีซเนี่ยคือเรามองว่าสภาพคล่องมันท่วมโลกจริงแต่ว่ามันก็มันก็เลือกประเทศไปเหมือนกันอย่างในยูโรเนี่ยพอเกิดวิกฤตกรีซ
ครับ ครับ เงินออก
เขาก็ไหลเข้าเยอรมัน
ครับ
เขาก็ไหลเข้าฝรั่งเศสใช่คือไม่ไม่จำเป็นว่าต้องยูโรทุกประเทศสิบหกประเทศไม่ใช่ว่าเงินเข้าเข้าทุกประเทศเหมือนกันหมดเหมือนอย่างอาเซียนก็เหมือนกันตอนนี้ไทยเนื้อหอมสุดแต่ถ้าเกิดสักวันหนึ่งการเมืองไทยสะดุดขึ้นมาเขาก็หนี
สวิตเซอร์แลนด์ ครับ อืม ครับ
หนีไปที่ไหนก็ได้ฟิลิปปินส์ฮ่องกงมาเลเซีย
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ ต้องติดตามดูแล้วเรื่องหุ้นอาจารย์สัมพันธ์ดูแล้วปีมะเสงนี่
อืม คือคือที่จริงผมไม่ค่อยชำนาญเรื่องนี้เท่าไหร่นะฮะแต่ดูโดยภาพรวมเศรษฐกิจแล้วจะได้พูดได้ว่า
ครับ
ประเทศไทยผมว่าคงยากไปได้ยาก
อืม
ถ้าเกิดเหตุการณ์การเมืองที่ผมดูแล้วมันคงผ่านลำบากมาก
อืม
มันมีทั้งเมษาพฤษภายิ่งดวงกรกฎาก็หนัก
กรกฎาคมจะเป็นด้านไหนอาจารย์
นี่คือการเมืองเหมือนกัน
ภายในหรือว่าระหว่างประเทศ
การเมือง ภายใน
ภายในพรรคร่วมรัฐบาลหรือว่าพรรครัฐบาลเลยหรือว่ายังไง
ภายในของเราเนี่ย คือหมายถึงว่า รัฐบาลเนี่ยจะโดนโจมตีหนักมากฮะอาจจะ
ผลงานไม่เข้าตาหรือว่า
คงคงผมว่ามาจากเรื่องไอ้นี่แหละการเสียดินแดนเนี่ยแล้วก็กลายกลายเป็นเป็นเป็นธงขึ้นมาว่า
การเสียดินแดน
เป็นจุดที่เขาใช้โจมตีแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆ
อืม ครับ
นะฮะการการกุมกันระหว่างเสากับราหูนี่ก็ มีในประวัติศาสตร์ก็แรงๆหลายหนนะฮะ
ครับ
อันนี้เคยนั่นไว้
อ่า
มีรัชกาลที่ห้าเสียชีวิต
ครับ
นะฮะครั้งหนึ่ง แล้วก็มีตอนระเบิดนิวเคลียร์ที่ญี่ปุ่นหนหนึ่งนั่นนะ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงเป็นรอบของอะไรฮะอันนี้
พวกนี้ดาว เสากับราหูที่มาพบกันฮะมาพบกัน
สากลหู ครับ รัชกาลที่ห้าครั้งหนึ่ง
รายการที่หนึ่งก่อนศึกสงครามเก้าทัพ
ครับ อืม
นั่นนะฮะน้ำท่วมใหญ่ที่สนามหลวง
ครับ
แปดศอกอะไรหกศอกอะไรนั่นนะฮะแล้วก็มาที่ที่วันนี้คัดคร่าวๆมานะรัชกาลที่ห้าเสียชีวิตสวรรคตแล้วก็
ครับ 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 สวรรคต
ระเบิด
ฮิโรชิมาสงครามโลกครั้งที่สอง
โซเลชิมาใช่ถูกต้อง
ก็อยู่ในดวงดาวในภาวะแบบนี้
ถ้าไอ้เสากับราหูเหมือนกันฉะนั้นถามว่าในโลกจะมีโอกาสไหมก็มีโอกาสสูงมาก
ครับ อืม
โดยเฉพาะการมากลุ่มกันในราศีมาร่วมกันในราศีตุลเนี่ย
ครับ
ถือเป็นราศีทวารเนี่ยจะรุนแรงเป็นพิเศษ
ครับ
ครับ
ครับ อาจารย์ชูศักดิ์แล้ว นอกจากตลาดหุ้นถ้าก็เป็นธุรกิจล่ะ sector ไหนจะเป็นอะไรยังไง
อ๋อ ภาคก่อสร้างอะครับดาวเสาร์คือดาวเสาร์คือหมายถึงว่าพวกเมกะโปรเจกต์การก่อสร้าง
ครับ
heavy project ต่างๆได้ดี
เดินหน้าได้ไหม
นะครับ
สองจุดสอง ล้านล้านบาทเนี่ยของรัฐบาลเนี่ย
เอ่อ ผมว่าผมว่าเขาผ่านเขาผ่านพรบตัวนี้แน่น่าจะประมาณปลายเดือนเมษา
ครับ
ที่คำนวณไว้ในดวงนะครับ ก็น่าจะเป็นปลายเดือนเมษาเนี่ยน่าจะผ่านพรบตัวนี้แล้วก็น่าจะมีการลงทุนเมกะโปรเจกต์ใหญ่ๆอย่างเช่นรถไฟฟ้าหรือเมกะโปรเจกต์เรื่องของน้ำอะไรต่างๆลักษณะเหล่านี้นี่เป็นเรื่องของเป็นเป็นภาคเศรษฐกิจตัวหนึ่ง
ครับ ครับ
ส่งออกผมว่ายังยังน่าจะไม่สู้ดีนักโดยเฉพาะส่งออกไปทางประเทศทางด้านตะวันตก
ยุโรปอะไรยังไม่ฟื้นนะครับ
ครับผม ครับผม ราศีตุลหมายถึงตะวันตกครับทิศตะวันตกที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังพอเสาเข้าไปอยู่ตรงจุดนั้นเนี่ยมันฟรีด
อืม ครับ
ทำให้การส่งออกที่ไปตรงนั้นเนี่ยมันมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แล้วอย่างใน เอ อีซี
ครับผม
ประเทศอาเซียนนี้เป็นไงจะดีไหม
ผมว่าดี
ปีนี้
ผมว่าในในด้านของทางทิศตะวันออกหรือว่าทางตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะครับซึ่งมันมันมันเป็นค่อนข้างจะเป็นทางอาจจะเป็นราศีมีน
ครับ ครับ
นะครับมีราศีของดาวพฤหัสเนี่ยมันมีพฤหัสวันนี้มันมีมฤตยูอยู่
ครับ
นะครับทำมุมดีอยู่แล้วก็ มันตอนนี้มันน่าจะมีฟันโฟไหลเข้ามาเยอะ
ครับจากจีนค้าขายกับจีนยังดีอยู่การลงทุนอะไรยังดีอยู่
ครับผมก็ก็อาจจะมีประเด็นหนึ่งอย่างที่ที่ว่าก็คือว่าเป็นเรื่องของความขัดแย้งระหว่างจีนกับญี่ปุ่นซึ่งมันถ้าถ้าเกิดว่าผู้นำสองประเทศเนี่ย
ครับ
โดนคนอื่นเสี้ยมโดนมือที่สามเสี้ยม
ครับ
แล้วก็ไม่ไม่สามารถตัดสินได้ด้วยเดินคือไม่สามารถเดินในทางสันติได้เนี่ยผมว่าก็ลำบากก็คือเสียด้วยกันทุกฝ่ายคนที่จะได้ก็คือเงินก็ฟันโฟก็จะไหลกลับไหลจากประเทศทางด้านเอเชียเนี่ยก็ไหลกลับทางยุโรปหรือไหลกลับอเมริกาใครใครแล้วใครที่ได้ประโยชน์
ครับ ครับ ครับ
ครับผม
แล้วตอนนี้ถ้าเกิดดัชนี SET Index อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย กว่านี่ต้องระมัดระวังช่วงไหน หนึ่งพันหกร้อย ต้องระวังไหมต้องเตรียมปรับพอร์ตขายบ้างหรือเปล่า
เออ คือในแง่ของตัวดัชนีจริงๆเนี่ยในทางโหราศาสตร์เราคงไม่สามารถวัดวัดกันได้ได้เป๊ะๆขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดมองในแง่ของ
ครับ
fund flow ที่เข้ามาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีต่อเนื่องในระยะหนึ่งแต่ว่าน่าจะมีสะดุดบ้าง
ครับ
ในการปรับฐานอาจเป็นการปรับฐานย่อยนะครับที่เดือนที่น่าจะมีโอกาสน่าสุดก็คือเดือนที่เกิดคราดอย่างที่ท่านอาจารย์สัมพันธ์พูดก็คือประมาณเมษาพฤษภา
ครับ เมษายน รวมทั้งกรกฎาด้วย
แล้วก็พอดีการเมืองไม่ดีด้วยใช่กรกฎาด้วย
ต้องระมัดระวัง
แล้วก็หลังจากนั้นหลังจากนั้นเนี่ยพอการเมืองมั่นคง
ครับ
ประมาณดาวเข้ารูปกันเนี่ยก็คือพฤหัสเสาร์เนปจูนเนี่ยดาวเข้ารูปกันจริงๆเนี่ยประมาณเดือนประมาณ คิว สาม
คิวสามเดือน
ไตรมาสที่สามของของปีนี้เจ็ดแปดเก้าครับ
เดือนเก้าหรืออย่างเดือนแปดเดือนเก้าเจ็ดแปดเก้า
การเมืองมั่นคงตรงนั้นน่าจะมีฟันโฟไหลกลับเข้ามาอีก
ถ้ารอดไปได้จากเดือนเจ็ดที่อาจารย์ว่าซึ่งคงจะสาหัส
ครับผม
สาหัส
ตามดูจากรูปการตอนนี้
คือตามดาวผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่พวก hardcore ที่จะพูดแรงๆอะไรนะแต่ว่าคราวนี้มันจำเป็นต้องพูดให้รู้กันไว้
ครับ อืม
ว่ามันไม่ใช่ธรรมดา
แล้วดูสถิติดู pattern ในอดีต
ครับ
ย้อนไปตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าก็มี
ฮะนี่นี่เอามาบางส่วนเท่านั้นมีหลายหลายอีกหลายหลายช่วงที่ที่ร้ายๆแบบนี้มีฮะตอนนี้
ครับอันนั้นดาวอะไรกับดาวอะไรทีนะอาจารย์
เนี่ยนะฮะเสาร์กับราหูที่ว่าเนี่ยอยู่ในราศีตุลเนี่ย
ราศีตุล
ราศีทวารอะไรพวกนี้
ราศีทวารเนี่ยนะครับ
ฮะ แต่ก็จะเกิดผลอย่างนี้แล้วก็เรื่องเอ่ออีกอย่างหนึ่งที่ปลายปีช่วงปลายปีพฤศจิกาธันวาอะไรที่ว่าจะมาดีขึ้นเนี่ยแต่ผมให้ระวังไปอย่างนะฮะไอ้ที่กู้กันมาเนี่ย
อืม ครับ อืม
นั่นแหละก็จะจะเริ่มเห็นตอนพฤศจิกาหาเงินกู้ที่รัฐบาลกู้กู้กันมาเนี่ย
เงินกู้ สามแสนห้าหมื่นล้านเรื่องของโครงการน้ำอีกจะเริ่มโครงการสองล้านล้านบาทอีก
ประชานิยมทั้งหลายอะไร นั่นแหละ ฮะ
ครับ
จะไปเห็นไปเห็นช่วงช่วงพฤศจิกาธันวาจะเห็นเลยว่า
นะครับ งบ ภาษีจะไม่พอไปจ่ายเงิน่กู้หรือเปล่า
ใช ใช่อย่างนั้นแหละ
ภาระเยอะ
ใช่
นะครับรายได้ไม่เพิ่มขึ้นไม่ทัน
นั่นแหละ ที่จะยิ้มยิ้มกันก็หุบเลยครับนั่นแหละเจ้า
คือจริงๆจริงๆมีอีกประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าจะสนใจน่าจะสำคัญแต่ว่าไม่ค่อยมีใครพูดถึงคือสมมติถ้าเกิดรัฐบาลเนี่ยซึ่งเป็นผู้กู้ที่เขาเรียกว่ามีเครดิตที่สุดในประเทศถ้ากู้เงินสอง
ครับ ครับ
สองล้านล้าน
อืม
สามแสนห้าหมื่นล้าน
ครับ
คุณดึงสภาพคล่องออกจากระบบขนาดนี้ดอกเบี้ยจะขึ้นไหมครับ
ครับ
ถ้าดอกเบี้ยขึ้นเศรษฐกิจจะดีได้ไหม
แต่หลังสุดนี่คณะกรรมการนโยบายการเงินแบงก์ชาติก็บอกว่าขอให้คงดอกเบี้ยถึงแม้จะมีแรงกดดัน
ใช่ไหมครับ อ๋อ ครับก็ดีครับ
ช่วงที่ผ่านมาจากฝ่ายรัฐบาลที่บอกว่าจะขอให้ลดดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจอีกแล้วก็เพื่อสกัดเงินร้อนจากต่างประเทศเนี่ยนะครับอย่างที่อาจารย์ชูศักดิ์ก็พูดถึงมี
ใช่
ต่อเนื่องแน่นอนฟันโฟก็ไหลเข้าของเงินนอกโดยเฉพาะรอบนี้เงินเงินญี่ปุ่นเนี่ยต้องจับตาใกล้ชิดซึ่งใกล้บ้านเรามากกว่าเงินดอลลาร์ซึ่งจะกระจายไปทั่วโลก
ครับผม ครับผม ใช่ใช่ ครับผม
นะครับ
ใช่
ซึ่งไอเดี๋ยวในช่วงต่อไปช่วงที่สองนี่คงจะได้พูดคุยกับคุณมาร์คฟาเบอร์นะครับอาจารย์ชูศักดิ์ก็ติดตามคุณมาร์คพอสมควร
ครับ ใช่ผมเป็นแฟนประจำเขาอยู่แล้วครับ
ก็เป็นกูรูนักลงทุนระดับโลก
ครับผม ใช่ ครับผม
แล้วจับพลัดจับผลูก็มาตั้งรกรากที่จังหวัดเชียงใหม่
<laughs> ครับผม
บรรยากาศดีสิ่งแวดล้อมดีแล้วก็ มีข้อมูลจากทั่วโลกในเรื่องการลงทุนก็เชี่ยวชาญ
ครับ ครับ
เรื่องของหุ้นไทยหุ้นในอาเซียนรวมทั้งตลาดหุ้น Wall Street อะไรนี่เดี๋ยวก็จะมาพูดคุยกันในช่วงต่อไปตอนนี้ขอพักสักครู่ครับ
ครับผม ดีครับ